ตัวอีปูครับผม โอ้ย อันนี้กุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งเพิ่นเปลือกเพิ่นจะ บางเลยพี่น้อง กุ้งทะเลครับ กินทั้งเปลือกเลยเพื่อว่าเป็นงานเสียเวลาครับ แซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมองปลายสู้ขู่สุคนครับผม มื้อนี้มาพบกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องบ่าวแม็กได้ ทะเลผัดผงกะหรี่ครับผมโอ้ยมีทั้งกุ้งทั้งหมึก ทั้งปูครับผม ใช้ข้าวโพดมาพร้อมโอ้เป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อมาแบบจานอลังการงานสร้างเลยพี่น้องให้เบิ่งก้ามปูนี่ล่ะพี่น้อง ล่ะตัวอีปูครับผม โอ้ย อันนี้กุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ มาเส้นว่าแม็กเด้อครับผมทั้งใกล้ทั้งไกลครับพี่น้อง อืมเอาให้ให้พี่น้องมึงนี่ เอาเอา เมนูนี่บ่ได้กินจักเทื่อพี่น้อง มาซิมกับว่าแม็กเลยมันจะเป็นยังไงเนาะรสชาติ อันนี้ฝีมือสาวออมนะครับผม อืม อืมแซ่บพี่น้องหอมผงกะหรี่ หัวหน้ากุ้ง อันนี้เป็นกุ้งทะเลเลยพี่น้อง เอาหัวออกก่อนครับ แซ่บ นี่หนวดมึก อืม อืม คักๆเลยครับผม โอ้ อืม อันนี้เป็นมึกครับ อืม มักแต่กุ้งเหรอพี่น้อง แซ่บครับ อืม ใช้กับผักพร้อม หอม เมนูแนะนำพี่น้อง มันกุ้ง คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งเพิ่นเปลือกเพิ่นจะ บางเลยพี่น้องกุ้งทะเลครับ กินทั้งเปลือกเลยเพื่อว่าเป็นงานเสียเวลาครับ แซ่บ นี่เป็นปลาหมึก หั่นแว่นครับ วิธีทำไปเบิ้งในช่องสาวออมเลยพี่น้องลงมาให้เบิ้งอยู่ครับ อืม เปลือก โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ลงทะเล ลงทะเลของแท้พี่น้อง เนื้อปูนี่หวานแห้ง นี่ค่อยไปแหะอีกทีนึง แซ่บ ใส่หนวดมือพร้อม เดี๋ยว ปู จัดมาลายค่ะพี่น้องมือ แซ่บครับ โอ้ ดูน้ำจุบๆเลย โอ้ น้ำนัวอยู่ในอันนี้ล่ะพี่น้อง ในกล้ามเพิ่นนี่ กุ้งไหมตัวใหญ่เลยพี่น้อง สุดยอด แซ่บ นัวขนาดเลยปูพี่น้อง สุดๆ โอ้แซ่บ เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะพี่น้องบ่แม่ขออนุญาตไปกินต่อกันเด้อครับผมคลิปหน้าคลิปไม่พอกับไม่พี่น้องนอนรับเงินหมื่นนอนตื่นเงินได้เงินแสนครับสวัสดีครับ